เด้นะ อืม อืม
อื้อหือ
อืม
แล้วอ่อนแท้
อ่อนเนาะเด้เป็นซุดเนี่ยว่าอ่อนอยู่นะทุกคน
อู้พี่น้องใหญ่ๆได้
อืม
ของข่อยใหญ่ๆ
คนเห็นปะ อืม
หนึ่ง
เดี๋ยว
ตัวหนาตัวเด้อ
นั่นแหละอึ๊บ
บนทางเหนือ
นี่ทุกคน
เออเนี่ยใหญ่เติบ
เดี๋ยวก็เห็นอีกแล้ว
เห็นดิยอดมัน
เออเห็น อ่ะ สบายดีสบายดีทุกคนเมื่อนี้ มาหน้าหน้าบาวเด้อพี่น้องเด้มาจอดรถไว้ในหน้าเราเนี่ย รถหน้าโคกเราเนาะ เขาเจะยังดำหน้าอยู่ทุกคนแต่ว่า เขาดำหน้าแล้วๆเขาก็เลยสิพาเขาปลามาหาหน่อไม้ไร่เด้ซับอะไรหยอดว่าหั่น หยอดหนึ่งขาวๆ มาลุ้นกันมาสิมานบ่มื้อนี้
ไปลงไป กอมันใหญ่ๆ
ไป มีเรื่องบอกด้วยหาตัวยังไง มันกำลังขดเลยทุกคน ตากล่องก็จะว่าอยากหาจะมาใหม่เลย ตากล่องนี่แหละที่เป็นตากล่องนะเห็นเนาะ โลไปโลมาเห็นเห็ดปวกอ่อมพวกเห็ดแต่ไหม เอาเลยบะ หรือว่าขอนซะก่อน
เบิ่งคักๆเด้อมันเป็นอะไรวี่
มันก็ กอมันออกมันก็จะมันออกนี่ กอมันออก นี่เว้ย มีเรื่องเพิ่นว่าสดีบ่เห็น
เออ
นี่ หน่อไม้นะก็ออกมันอยู่ไกลๆก่อนเลยทุกคน เหงามันแต่ โอ้คือสิได้สันแห้งเลยเพราะว่า
ครับแล้ว
เสียมก็โอ้ย
เอาเสียมเล็กดู
อีแม่บ่ได้จับเบิ่งเนาะ
โอ้ยจับเบิ่งอะไรเสียมเขายืมน้ำเขาเนาะ
เนี่ย บ่แล้วเจ้าเสียมเฮาไปจ้ะ
อ่ะเสียมเฮาพอตัวไป
เออ
ว่าอยู่ไหนวะล่ะจ้ะ
นายพี่น้อง เสียมบ่ได้แบบ อันนี้เลย
โอ้ยเอาแล้ว ผ้าก็บ่ถือมาเฮ็ดดาใหม่ก็ได้
เจอกินหน่อไม้น้องเขาจับอยู่บ่ไหม เพราะว่า ได้เห็นละ เดี๋ยวเที่ยวแล้วทุกคน
เออเฮาต้องซองคันบ่ซองก็บ่ได้ลูก
เห็นไหมแม่
เออ
สองอัน
ฮักอ่ะแมงมัน
เดี๋ยว
ตัวหนาตัวเด้อ
นั่นแหละอึ๊บ
บนทางเหนือ
เดี๋ยวทุกคน
เออเนี่ยใหญ่เติบ
เดี๋ยวก็เห็นอีกแล้ว
เห็นเด้ยอดมัน
เออเห็น
ถ้าตกยางเขามาเบิ่งเขาเนี่ยเบิ่งบ่เห็น
เดี๋ยวทุกคนเห็นมันเยอะมันดีไหม
ยอดมัน แหนงมันบ่ หักเอาเนี่ยเออ
เนี่ยก็เอาเนาะ
เอาหมดแหละ
ใช่ไหม
เออ
เนี่ยมันก็เอาได้อย่างนี้ มันให้ก็เอาเข้าไป ที่ไม่นอกก็ นี่ เห็นไหม มันบ่ได้ใจน้ำเสียมอะไรทุกคน
ยาคอยซับ
มีเรื่องเอา
เสียมลุงก็นักเออกันเบา
มีเรื่องเอาเสียมมาให้สะเดียมตัว
เสียมเฮาก็ คอยซับเอา
เสียมบ่ได้บาท
ซับอ่อนแล้ว เออ เอาสำนัน เบิ่งดูกอเทิง กอเทิงกับเบิ่งเด้อตัว
เดี๋ยว <laughs> ก่อนนี้นะพี่น้อง อีกจัก เดี๋ยวสี่หาอันได้ทุกคนก่อนนะ
ปลายุงซ้ำแมงเมา
อื
เด้อ
อ ปู้ยทุกคน
ซ้ำแมงเมาพี่น้องเนี่ยตอมหนาตอมตา
หาอันเลย
โอ้ซ้ำแมงเมาเลยมา ลงพักก่อน โอ้ยนาทีสิออกเฮ็ดปวกว่ะ ไปเบิ่งดูช่องสิออกนี่
สิดู
ลุยลองเบิ่งดู
ยาเด้อ นี่มันข้างแตง พี่น้อง
เล่แหนงมันเห็นอยู่
ก่อน เพื่อกินมันเผา
มีแหนงอยู่พี่น้อง
ก็ยินสิแม่เบิ่ง ห้างโตห้างแตง
แหนมเบิ่งก่อน หลาบลายมันเป็นอะไร เหียหาดูมีบ่เนาะ มีอยู่
ถ้ามันมีเนี่ยหาก็เห็น มันบ่มีจ้ะ
มีบ่
เอาหนึ่งละ
แน่เบิ่งน้ำเฮ็ดน่ะ เออหาเลาะก่อนเถอะ โทษสิออก
พี่น้องก่อนที่เอาข้อข้อหัวกันเด้อไม่เรื่องเป็นยางกายก็ดีเนาะแม่จะขึ้นยางกายเนี่ยมึงดูหะเนี่ยไปคือไปเห็นก่อมันแต่แท้ก่อมันไผ่ใหม่เลยด้วย ป้าด ใหญ่อีหลีทุกคน ที่มาของคำว่าใหญ่อีหลี นี่ จะดีมสิเอาก่อน อืมเดี๋ยวเดี๋ยวทำนี้ทำนี้ได้นะ อืม อืม
อือหือ
อืม
แล้วอ่อนแท้
อ่อนเนาะเลยเป็นชุดเนี่ยว่าอ่อนนี่นะทุกคน
อู้พี่น้องใหญ่ๆได้
อืม
ของข่อยใหญ่
ไงให้ด้วยกัน ใครเรียกได้ไหม เห็นอยู่ปะ
ๆเนี่ย
โอ้โห
โอ้ย
หน่อยดีเนาะ
แหนงมันก็หายมาเบิ่งคักแท้
โอ้เอาไป ตอนแรกที่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งมาก่อน นี่บะ ฮะ ก็แบบนั้นเหรอ นายแต่ว่าเฮ็ดปัวบ่ออกกันแหละ
เรื่องงานมันออกเขาจะเอา เอาให้หน้าแบบน้อง ที่มาจะน้องอยู่นี่นี่นะ ขอขึ้นฟ้าคุณแล้วแม่
อืม
ส่วนพักนี้ต้นห้าดี มันมันว่าออกไง พี่น้องกายอันนั้นนะบอยเขาดื่มกำลังโต
มาดำซอยคือเก่าแล้ว
ไอพี่น้องกาเพิ่นน่ะปลูกเลย มีเขาเนาะโอ้มันบ่ออกเนี่ย เอาเนาะ
มันบ่ออกเนาะ มันไม่ออกมันไม่ออก ไปไปหาขวางนั่นทำเมื่อยปะ เบิ่งดูเดี่ยมนั่นนี่แต่ว่า เดี๋ยว
แล้วนี่บ่
อย่าลำเนาะ
ที่ว่าเขากลางมันจะน่า มันแค่นี้ก็
นี่บ่
มีเรื่องหยามเก่าอีกแล้ว
พูนวางวางอัน เปิดบ่แน่ค่ะ
แมงก็เอาได้ทุกคน หาหน่อไม้ไผ่ใหม่ ได้แมงได้ยังค่ะ
เบิ่งดู เห็นว่า ผลสุอะสะอะ บ่มีบ่ มีเนาะ
เห็นว่ามันเป็น
ไปหาพังผลนะ
งามอึดเลย แต่พอแก่หน่อย
เดี๋ยวหาลาดก่อน
แค่หน่อยก็ได้คนละอันสองอันเลย
เดี๋ยวแนวมันเอาในตัวหนา อันนี้ตัวหนาอันนี้นะ
โอ้ พี่น้องเพิ่งจะอีกตัวสะแท้
เดี๋ยวค่อยๆเนี่ยน้อยหนึ่ง เออทางนี้ก็ไฟไหมฮะเลาะเบิ่ง
ไม่มาเอือใส่หน่อย
ว่าเดี๋ยวก็เอาลายแต่ว่ามีแต่เหี้ยมันเนี่ย มันมีแต่เหี้ยเห็นบอกเขาเอา
หน่อไม้ได้ไผ่ไหมมันก็สิมีแนวมันทุกคน ยังอ่อนๆใช่
เด้แนงนะเอาแนงแนงเถอะ ตัวเถอะ
อุ้ย หน่อยปวดเอาไปอย่าง
หน่อยบ่
พี่น้อง คนที่ไหนร้าน เอาเทียมสัน
เจ้า เจียแนงมา พี่มาพี่ เดี๋ยว ไปพี่ มันบ่มีก็ออกคน เดี๋ยวเดี๋ยวแนงมันเดี๋ยว เดี๋ยวหลายแนงอยู่ เดี๋ยว มาหักอ่ะ ฮ่าฮ่า หลายแนงหลายแนง เด้ หนึ่งแนง
หนึ่งแนวอ่ะ
สองแนง
ไหนดูก่อน ทำไม
แนแนงเพิ่นน่ะ
อ่ะใส่หัวเลย ใส่อีกนิดหนึ่ง
เด้แนงลม เออแนงสำนักก็เอาเลยเนาะ ให้คนบ่ได้
ยามมันบ่มี ยามนั่น
ยามมันอึด เอาก็เอาหัวแนงมัน
โอ้โหทั้ง แม่ทั้ง
ก่อนนั้นเด้อ
บัดยามอัน ยามมันมีบ่มันเนี่ยมันเลย
เออหาเอาแหนงมัน
หาหน่อไม้ไผ่ใหม่หาเอาเนื้อมานะทุกคน
หาเอาแหนงมันนี่แหละ เอาบ่ได้ดอกยอดมัน ยอดมันเขาเอาหมดแหละ เจ้าซับอะไรตูดมัน
เอาเอาเนื้อ
นี่นะเนี่ย เออแหนงเนี่ย
โอ้พี่น้อง ยอดนี้ยอดนี้ทุกคน เห็นหรือเปล่าเนี่ย
หักเอาเลย
เพราะว่า มันอยู่ในอันนี้
ซับก็ยันเหี่ยว เออ
เนี่ยเตะได้ทุกคน สับนี้ยามนี้ก็ถือว่าหยอดใหญ่เลย
เดี๋ยวแหนงนี่อ่ะ หาแล้วก่อนใหญ่เดี๋ยว ก่อนอยู่ตัวเบิ่งแหละ เบิ่งดู
บอก
ใส่มันในเพียงแพ้
พี่น้องค่ะดิ มีเรื่องคนบ่เห็น ได้สำนีฮักอาต่อ
โอ้ย
เอา
แหนงมา
นะ แนงก็เอาซะเนาะแนงสำนีก็ว่าดีได้แนงขาว แนงนางดินเลย นี่
ยังไล่
เก็บเล็กเก็บหน่อยยามนี้นะทุกคนเพราะว่ามันแกงแสบ
ก็คนบ่หางก็ออกเนาะ
โอ้ยก่อนนี้มีหลายอันนะทุกคนเห็นปะ
หนึ่งสองอัน เอาแต่ปลายมันเนาะ
โอ้ตัวนี้ อันนี้สิ อุ้ยมาเจอตัวนี้ ยังอีกยังอีกยังอีกทุกคน อีกนี้ให้ เดี๋ยว เอาได้เอาได้
จ้ะ
เออ
โอ้หลายแหนงกันเนาะเด้อเออ
ตัวมันนะ
เออ
เห็นปะ
เคลียร์ดู โอ้ซับแล้ว
มันเนาะ
ว่าบ่เคลียร์ซะก่อน
เพราะว่ามันอันนั้น ตัวมันหน่อยเลย
โอ้มันออกหลายอยู่ก่อนนี่เด้อ เดี๋ยวแหนงเด้อเบิ่งหักเอาก่อน แสดงว่าหลายแหนงเต๋อเบิ่งก่อน
เดี๋ยวเราไปทางนี้เดี๋ยว
อ่ะ
โอ้ยก่อนนี้ทุกคน จากอันนะ
โอ้ได้หลายอันเตอะ ไปสอบ
ซับออกก่อน
ครับเอา
ได้สำนีก็ดีใจแด้ งานนี้นะ กันน้ำไหมไผ่ไหมไผ่พอ มันน่ากะสิปง นะ โอ้ลงหาหมูจะเลย โอ้ เดี๋ยว
พอแก่ นี่เนาะ ก็บ่มีก็บ่มี
ถ้าพ่อน่าจะพูดเป็น
ขุดเอามัน
นะ
ขุดเอามัน
มันจน
มันก้อย
หอนหยาแบบ มีเรื่องหลาก่อน
ว่าขวดจีน่าหลายเลยว่ะ
หนานะ
จะหนามาขุดบ่
ว้ายทุกคน อืมนี่ตัวไหน
บ่เห็น หักมัน อ่ะ
โอ้มันเห็นมันเห็นปลายมันแน่
หักมา
ไปทางนี้เดี๋ยวกัน บนละกกบนละกกอ่ะ หาเรียกดู
หย่อนน่ะ โอ้ยยังมันน้อยเด้อเด้อ
กระตุกนะ
แมงมัน
กระตุก
โอ้
นี่ทุกคน
มันน้อยแหละ
ปลาอันนี้มันจะ เยอะกว่าส้มยำนี่ได้หรือไม่
เดียวนี่บ่ เสีย
เอาไก่มา
เสีย
มีเรื่องกับการให้ใจ
เดี๋ยว
เห็นปะ
ตาบ่มีแวว
พี่น้อง ไม่เลี้ยง
เจ้าค่ะ
กินข้าว
มาเด้อพี่น้อง อืม
เบิ่งดูหาเมนูจะได้ไหมคืออิหยัง
นี่หนูชุบหน่อไม้ก็เจียวค่ะ น้ำพริกแมงดา
เจียวบอง เจียวบองในกล่องคอม
แล้วบ้องแล้วทีนี้ สูตรตำเอง สูตรก็จะ
สุดดำ สูตรกระเจ้าใส่ขาหัวสิไข่
สูตรหน่อไม้ไม่เน้นตัด
กินหน่อไม้ เอาพ้น
ฝนสิตกตกโลดสิไปบ้านผู้ให้มันแหละ
เนาะ ไปตักน้ำสางล้างมือกันด้วยนะ
ยายเอาให้เสียตังค์ เออ
โอ้สรุปผลงานหน่อยพี่น้องเบิ่งก่อนเถอะ
น้ำนั่นอันนั้นก็ล้างกว่า
เออนั่นแหละนะทันทันแทนเสียมสองอันเสียมกะ
โอ้
เป็นน้ำมันเรื่องเอากระสอบมาแหละ
ย
เด็
สิไปหาเติมอีกอยู่
เห็นว่าก็ได้อยู่ได้ล่ะ
อันพอแกงหน่อยหนึ่ง
พี่น้องเอ้ยเด้ แต่พอแกงอยู่ อันเด้นอค้าก็มีอันนี้นอนนี่มีเรื่องกายนะทุกคน อืมเป็นงานเฮาก็ได้อยู่ได้ล่ะ เบิ่งไปโซนอโซนอขาวตัวเนาะพี่น้องกับนอนใหญ่ หากโซนอใหญ่ตัว ใหญ่ก็ต้องโซ่เทิง ก็นอขาวๆมัน ก็จับโซ่นะพี่น้อง
อ่ะ
ผลงานเฮาพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ ประมาณนี้เลยนะทุกคนเนาะ
หลายเติบอยู่สิหาเติม
พอแกงอยู่งานการหาหน่อไม้เฮาก็ได้ หน่อไม้แต่หัวปีทุกคนเอ้ยได้สำนีก็ว่าดีแล้วได้นี่ อย่าได้แต่หยอดแบบนี้ได้เนาะ เลือดตาเขาเจ้าเขาเจ้าก็หาคือกัน แหนงมันก็เอามาแกง แซ่บๆนี่พี่น้องหน่อไม้ฮะ โอเคอยู่เนาะพอแกงอยู่พอแกงอยู่ มาบ่เสียเที่ยวอะเพราะว่าหน่อไม้แต่หัวปีนะมันแกงแซ่บทุกคน แหนงอีหยังมันก็อ่อนๆเนาะหน่อไม้ไผ่พอกไผ่ไม้ โอ้ได้แล้วเติบได้พี่น้อง อืม คันมันยาวมันออกหลายๆกับว่าแนมมา แต่ว่ามันแสบเลยทุกคนเอามาแกง นี่หน่อไม้ อันย้อนใหญ่โซ่เทิงพะนะ